จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้มาเฮ็ดแจ่วบองเนาะ นี่ก็ปลาแดก กระเทียม หอมแดง ตะไคร้ ข่า มีใบขี้หูดซอย พริกป่น แล้วก็ผงชูรส ลืมน้ำตาลจ้า นี่น้ำตาลขาดบ่ได้ อันนี้เฮายั่วเสร็จแล้วเนาะ เฮาปรุงรสเสร็จแล้ว เฮาก็มาใส่ใบขี้หูดซอยทีหลัง คลัว คลัว คลัวให้เข้ากัน เข้ากันแล้วบัดทีนี้เฮาก็เตรียมตัวไปผัดให้มันสุกเนาะ เพราะว่ามันปลาแดกเกาหลี มันบ่แม่นปลาแดกบ้านเฮา เฮาก็ต้องไปผัดให้มันสุก ผัดจ้า ผัดให้น้ำมันแห้งจักหน่อยเนาะ กินแบบคุยข้าวเหนียวแบบรัวๆ จ้ะ เสร็จแล้วจ้า